สวัสดีครับท่านผู้ชมครับฟาร์มอ้นบ่าวเดชนครพนมครับ วันนี้มาให้อาหารลูกอ้นนะครับผม อายุ สามสี่ เดือนนะครับ นี่ครับให้ข้าวโพดแล้วก็ มีหัวอาหารหมูนะครับผมหัวอาหารหมูนมนะครับ เบอร์หนึ่งเบอร์สองนะครับผม มีโปรตีน ยี่สิบ นะครับ สิบเจ็ดถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมจะได้ เติบโตได้อย่างรวดเร็วนะครับผมสมบูรณ์นะครับผม อย่าขาดคือสิ่งที่อย่าขาดคืออ้อยนะครับ เพราะว่า ตัวอ้นมันจะกินอ้อยแทนน้ำนะครับ <coughs> เสริมด้วยนะ ข้าวโพดนะครับผมชอบมากนะครับข้าวโพดนะครับผม ถ้าเอาลงในแย่งกันเลยนะครับเนี่ยเนี่ยเนี่ยเกิดการแย่งกันแล้วนะครับผมเนี่ยครับ มุมใครมุมมันนะครับ เด็กๆนี่ครับผม นี่ครับชอบมากเลยแย่งไม่ได้นะข้าวโพดเนี่ย ถ้าแย่งนี่ร้องเลยนะ เนี่ยเนี่ยกอดไปเลย อ้าวเด็กๆเอาลองดูคู่นี้จะแย่งไหมข้าวโพดอ่ะ โอ้โหโอ้โหโอ้โหนะครับท่านผู้ชมโอ้ชอบมากเลยเนี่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 ยดูดูดูพฤติกรรมนะครับผม ของโปรดเลยนะครับข้าวโพดนะครับผมเนี่ยเนี่ยเนี่ยดูดูดูพฤติกรรมนะครับผม นี่ครับขาดไม่ได้นะครับผมอ้อยข้าวโพดนะครับผม ลองลงมาเสริมด้วยหัวอาหารหมูนะครับผมหรือว่าเพชรดีกีก็ได้นะครับหัวอาหารหมานะครับผมกินได้นะครับ เพื่อนๆนี่ครับ ตัวนี้ก็แย่งเลยนะครับแย่งข้าวโพดคนเดียวเลยนะครับผมเด็กๆนะครับ ให้อาหารเช้านะครับผมอย่าลืมนะครับใครอยากได้อ้นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะครับผมคู่ละ สองหมื่นห้าพัน ถึง หนึ่งแสน บาทนะครับพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะครับ ลูกอ้นคู่ละ เจ็ดพัน แปดพัน หนึ่งหมื่น หมื่นห้าพัน นะครับ แล้วแต่ไซส์นะครับผมแล้วแต่ขนาดนะครับผมโทรมาได้นะครับ ศูนย์ แปด สอง ห้า หก หนึ่ง สี่ สาม หก ห้า นะครับท่านผู้ชมครับอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับขอบคุณมากครับท่านผู้ชมครับ สวัสดีครับ